วันนี้มาพบกับเมนูอะไรไม่รู้ไปถามอาก้าวสวยตีเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า
หลามหลามเครื่องในไก่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หลามเครื่องในไก่ หลามเครื่องใน
อันนี้จากเชฟอาก้าวสวยตี
เชฟกระทะเหล็ก
<laughs>
เชฟกระบอกไม้ไผ่ครับ
นี่นะคะ ตับเน้นๆค่ะ ตับชอบกินตับ
ไป
นี่ใส่กระบอกใบไม้ไผ่นะคะ คุณลูกค้าจ๋า
เครื่องเน้นๆสมุนไพรไล่โควิด
เน้นๆ กินในนี้เลย กินในนี้เลยจ้า
หอม